เวลาเจอคนที่เก่งกว่า ให้ศึกษาเรียนรู้จากเขา ไม่ใช่ไปอิจฉาเขา เวลาเจอคนที่เท่าเทียมกัน ให้นั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเขา ไม่ใช่ไปนั่งเปรียบเทียบกับเขา เวลาเจอคนที่ด้อยกว่า ให้สอนเขาและเรียนรู้สิ่งที่เขาทำผิด และอย่าทำตามเขา ทุกคนที่เราพบเจอในชีวิต ล้วนแต่เป็นครูของเราได้ทั้งสิ้น ไม่มีดีกว่า ไม่มีเด่นกว่า ไม่มีด้อยกว่า ทุกคนต่างมีอุปสรรคเป็นของตัวเอง โฟกัสไปที่ตัวเอง และจงเรียนรู้จากพวกเขา แล้วคุณจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม จะมีแต่คนสนับสนุน เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับ